สวัสดีค่ะ พี่เมย์แนะนำหมวกใบนี้ค่ะ หมวกใบนี้นะคะ ถักจากลายพัดแปลงแล้วซ้อนออกมาแบบนี้นะคะ ผสมกับลายที่เราถักนะคะ เป็นลาย F เกี่ยวหน้า ทำให้ตัวลายเนี่ยมันมีมิติออกมาแบบนี้นะคะ หมวกเราจะเริ่มตั้งแต่ข้างบนนะคะ ขยายลายออกไปตามแฉก ต้นแบบพี่เริ่มตรงนี้ด้วยหลัก10นะคะ แล้วก็ขยายออกมา หมวกกลางเต็มที่ตรงนี้วัดแล้วได้7 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงของหมวก8 นิ้วหมวกใบนี้เวลาเราใส่เราจะพับขึ้นนะคะ พับขอบขึ้น เราถักขอบด้วย F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหลัง ยืดหยุ่นนะคะ นุ่มอุ่นสบายนะคะ หมวกใบนี้ถ้าเราถักเป็นสีจีวรพระก็สามารถถักถวายพระได้ ลายสวยค่ะ หมวกใบนี้นะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยนะคะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรมเส้นขนาด4พาย ยี่ห้ออีเกิลนะคะ รหัสที่พี่ใช้คือ 905เวลาถักหมวกใบนี้จะถัก2เส้นคู่นะคะ ปริมาณที่ใช้ประมาณ150กรัมนะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้พี่จะใช้เข็มหัวใหญ่นะคะ ขนาดหัว 5.0 mm นะคะ หรือเข็มหัว 5 มิลค่ะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เรามาเริ่มลงมือถักหมวกใบนี้เลยนะคะ หมวกใบนี้เราจะถักด้วยไหมพรม4พาย2เส้นคู่นะคะ พี่ใช้เข็มหัวใหญ่นะคะ เข็ม5มิลค่ะ เริ่มนะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ถักจากข้างบนลงข้างล่าง หลักที่จะเริ่มพี่จะเริ่ม10หลักนะคะ แล้วก็แถวแรกเนี่ยจะเริ่มโดยการถัก F นะคะ หรือพอ1คอ หรือ double crochet นะคะ ฐานแรกนะคะ ถักโซ่3ค่ะ อันนี้นับเป็นหลักที่1นะคะ ถัก double crochet นะคะ double crochet หรือ F หรือพอ1คอนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ขึ้นมามี3ค่ะ รวบ2รวบ2ค่ะ 3แล้วนะคะ 4ค่ะ 6นะคะ หลักที่7หลักที่8หลักที่9หลักสุดท้ายนะคะ พันหัวเข็มลงไปในช่องแล้วรูดค่ะ นี่นะคะ นับนะคะ หลักโซ่เนี่ยจะนับเป็นหลักที่1เนี่ยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเริ่มด้วยโซ่3เวลาปิดงานนะคะ นับขึ้นไปตรงโซ่3เราแทงแล้วเราก็ดึงผ่าน นี่นะคะ งานของแถวที่1จะเป็นแบบนี้นะคะ ปิดงานค่ะ ตรงนี้ดึงให้ชิด แล้วก็เก็บซ่อนเศษไหม รูดตรงกลางให้ชิดนะคะ แล้วก็ซ่อนเศษไปเลย ถ้าตรงนี้เราเริ่มนะคะ แล้วปริมาณของหลักที่เริ่มไม่เยอะเนี่ย เราสามารถรูดให้ชิดเราเก็บได้เลย แต่ถ้าหลักตรงนี้เราขึ้นเยอะ เราอย่าเพิ่งรูดนะคะ มันจะทำให้เราถักลำบาก แต่ตรงนี้เราขึ้นน้อย เราขึ้นแค่10นะคะ เรารูดได้เลย หน้าตาของงานแถวที่1ค่ะ แถวที่2นะคะ เราจะขยายหลักนะคะ จาก10หลักเป็น20หลัก โดยการถัก F เกี่ยวหน้านะคะ F หรือพอ1คอนะคะ เกี่ยวหน้า2ครั้งลงไปที่หลักเดิม แพทเทิร์นคือแบบนี้นะคะ เริ่มนะคะ โซ่3ถือเป็น F เกี่ยวหน้าหลักที่1พันหัวเข็มนะคะ แล้วถัก F เกี่ยวหน้า คู่ที่1หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ คู่ที่2ค่ะ ถัก F เกี่ยวหน้าลงไปที่หลักเดิม2ครั้ง ครั้งที่1นะคะ ครั้งที่2ถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด10หลัก10คูณ2จะได้20ค่ะ ถักวนมาปิดงานตรงนี้นะคะ แถวที่2นะคะ เราจะได้หลักทั้งหมด20หลักนะคะ ทีนี้ตอนที่เราเริ่มเนี่ยค่ะ โซ่3ตรงนี้เราแทน F เกี่ยวหน้า เวลาเราปิดงาน งานมันจะปิดแบบนี้นะคะ F เกี่ยวหน้าจะแทงจากข้างหลังมา แล้วเราก็ดึงผ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักงานแถวที่3แถวที่3ค่ะ ตรงนี้จะขึ้นด้วยโซ่3แถวที่3นะคะ เราจะขยายหลักนะคะ โดยที่เริ่มถักลายนะคะ ทีละคู่ เวลาเราดูงานนะคะ ลายนี้เราจะดูงานทีละคู่แบบนี้นะคะ คู่อย่างนี้ เรามีทั้งหมด20เรามีทั้งหมด10คู่นะคะ เราจะดูอย่างนี้ไปตลอด เดี๋ยวเวลาพี่ถักให้ดูพี่ก็จะยืนยันคู่อย่างนี้นะคะ อันนี้คู่ที่1นะคะ คู่ที่1เวลาเราถักนะคะ เราเริ่มโซ่3เสร็จแล้วนะคะ เราถัก F เกี่ยวหน้า งานเริ่มแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ตรงที่เป็นหลักที่2เนี่ยค่ะ พี่เรียกตัว V ตัวนี้ว่าพัดฐาน1นะคะ พัดฐาน1ก็คือเราถัก F โซ่1แล้วก็ F นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีถักคู่ที่สอง นี่นะคะ คู่คืออย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ คู่ที่สอง นะคะ เวลาเราถัก เราจะถัก F เกี่ยวหน้าสองครั้งลงไปที่หลักแรก ค่อยๆถักตามทีละแถวนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวหน้าสองครั้งที่หลักแรก หลักที่สองนะคะ เราจะถักพัดฐานหนึ่งค่ะ พัดฐานหนึ่งคือ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ แล้วขั้นด้วยโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอเรียกอีกอย่างว่า F นะคะ F โซ่หนึ่งแล้วก็ F pattern จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับแถวที่สาม เราจะถักวนอย่างนี้ไปให้ครบทั้งหมด9คู่นะคะ9หลัก ตรงนี้นะ ขาแรกนะคะ ขาแรกของชุดที่สาม เราจะถัก F เกี่ยวหน้าสองครั้ง แล้วเราก็จะถักพัดฐานหนึ่ง นะคะมันจะเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ เรามีทั้งหมด9หลักก็คือ9ชุด แพทเทิร์นของชุดนี้คือแบบนี้ค่ะ เราถักไปทีละชุดนะคะ เรามี9ชุดงานจะมาจบที่ชุดสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เรามีทั้งหมด10ชุดนะคะ เพราะว่าเราขึ้นฐาน10เราก็ถักไป เรามาดูวิธีปิดงานแถวที่3นะคะ แถวที่3เราจะแทงย้อนจากด้านหลังมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่าน นะคะ หน้าตาของงานแถวที่3แถวที่3เนี่ยจะเป็นแถวที่เราเริ่มถักลายแล้วนะคะ แถวที่4ค่ะ เริ่มตรงนี้นะคะ โซ่3ตรงนี้จะแทน F เกี่ยวหน้าทุกแถวเลยนะคะ ลายตรงนี้มันจะเป็นการขยายคู่นี้นะคะ ของเรายังเป็นทั้งหมด10ชุดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ชุดเราเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดเราเป็นอย่างนี้นะคะดูชุดนี้นะคะ ขึ้นโซ่3ขั้นด้วยโซ่1มันคือโซ่3แทน F เกี่ยวหน้านะคะ โซ่1ตรงนี้ถัก F เกี่ยวหน้าค่ะ หลังจากถัก F เกี่ยวหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงพัดฐาน1เราขยายเป็นพัดฐาน2ค่ะ พัดฐาน2คือการถัก F 2ครั้งลงไปในหลักเดิม เนี่ยค่ะ ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ ถัก F 2ครั้งค่ะ ลงไปที่หลักเดิม งานออกมาจะเป็นแบบนี้ ชุดที่1นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูชุดที่2ชุดที่2ของเราค่ะ เริ่มนะคะ F เกี่ยวหน้าค่ะ โซ่1แล้วก็ F เกี่ยวหน้า ขยายตรงนี้จากฐาน1เป็นฐาน2นะคะ ฐาน2คือถัก F 2ครั้ง ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F อีก2ครั้ง ชุดที่สามถักเหมือนชุดที่สองค่ะ อันนี้ชุดที่สามถักเหมือนชุดที่สองหน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ ถักแบบนี้นะคะ ถัก F เกี่ยวหน้าก่อน นี่นะคะ โซ่หนึ่ง F เกี่ยวหน้าค่ะ แล้วตรงนี้ก็ขยายเป็นฐานสอง ถักแบบนี้ไปนะคะ จนครบทั้งหมด10ชุดค่ะ เราจะมาจบงานตรงชุดสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ปิดงานแถวที่สี่นะคะ แทงย้อนจากด้านหลังแล้วดึงผ่านนี่นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่ห้านะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นด้วยโซ่สี่นะคะ โซ่สามถือเป็น F เกี่ยวหน้าหลักที่หนึ่งนะคะ เราขั้นด้วยโซ่ ตรงที่เป็น F เกี่ยวหน้าเราถัก F เกี่ยวหน้านะคะ เราจะขยายจากฐานสองเป็นฐานสามนะคะ ฐานสามก็คือถัก F สามครั้ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ F สามครั้ง นี่นะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่สองถักเหมือนชุดที่หนึ่งเนี่ยชุดที่สองดูวิธีถักนะคะ เริ่มนะคะ เริ่มโดยการถัก F เกี่ยวหน้า ตอนชุดที่หนึ่ง F เกี่ยวหน้าเราแทนด้วยโซ่สามนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็น F เกี่ยวหน้าค่ะ ขยายจากฐานสองเป็นฐานสามโซ่หนึ่งนะคะ นะคะถักซ้ำอย่างนี้นะคะ จนครบทั้งหมด10ชุดค่ะ ชุดที่สามก็ถักเหมือนเดิมตรงนี้ F เกี่ยวหน้าโซ่หนึ่ง F เกี่ยวหน้า แล้วตรงนี้จากฐานสองก็เป็นฐานสามถักวนมานะคะ งานจะมาจบที่ชุดสุดท้ายชุดที่10ค่ะ ชิ้นงานแถวที่ห้านะคะ ถักออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักงานแถวที่หกแถวที่หกนะคะ เราเริ่มด้วยโซ่สามโซ่สามแทน F เกี่ยวหน้าหลักที่หนึ่งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จะกลายเป็นโซ่สี่ตรงนี้ ตรงที่เป็น F เกี่ยวหน้า เราก็ยังถัก F เกี่ยวหน้านะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับชุดที่หนึ่ง เรามาดูตรงพัดนะคะ จากที่ขยายเต็มที่แล้วคือฐาน3ต่อไปนะคะ ตรงนี้มันจะยุบลงจากฐาน3มันจะเหลือฐาน2ค่ะ ฐาน2ก็คือถัก2หลักนะคะ2หลักขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ถัก2หลัก แบบนี้นะคะ ชุดที่1มาดูชุดที่2ค่ะ ชุดที่2หน้าตางานก่อนที่จะยุบเป็นแบบนี้นะคะ ตรงที่เป็น F เกี่ยวหน้าถัก F เกี่ยวหน้าค่ะ โซ่1นะคะ ตรงนี้ก็เป็น F เกี่ยวหน้า หลังจากนั้นนะคะ เราจะยุบจากฐาน3เหลือฐาน2ตรงนี้นะคะ โซ่1ค่ะ หน้าตางานแต่ละชุดจะถักแบบนี้นะคะ ถักวนไปจนครบ10ชุดนะคะ ต่อไปเราจะปิดงานแถวที่6นะคะ ปิดแบบนี้นะคะ แทงแล้วก็ดึงผ่าน แล้วเราก็จะขึ้นแถวที่7แถวที่7ตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่3นะคะ แถวที่7นะคะ เรามาดูนะ เราจะยุบตรงนี้จาก2หลักเหลือ1หลัก เราจะขยายตรงนี้นะคะ ขยายตรงระหว่าง F เกี่ยวหน้า2หลักนี้ วิธีขยาย ขึ้นโซ่3แทน F เกี่ยวหน้าหลักที่1นะคะ ขยายตรงนี้ด้วยฐาน2ค่ะ ฐาน2นะคะ โซ่1ฐาน2ฐาน2พี่ถักจาก F นะคะ F หรือพอ1คอนะคะ ตรงนี้เป็นเกี่ยวหน้าก็ยังถักเกี่ยวหน้า พอด้านขวานะคะ ด้านขวาเนี่ยขยายด้านนี้จะถูกยุบ ยุบจาก2เหลือ1ค่ะ นี่นะคะ1ชุดจะถักแบบนี้นะคะมาดูชุดที่2ชุดที่2จากแบบนี้นะ เริ่มนะคะ เริ่มงานโดยการถัก F เกี่ยวหน้า แล้วขยายหลักตรงนี้ค่ะ ตรงในช่อง เป็นฐาน2ค่ะ ตรงนี้เป็น F เกี่ยวหน้า ตรงนี้ยุบจาก2เหลือ1ค่ะ เหลือฐานหนึ่งนะคะ ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบทั้งหมด10ชุดค่ะ เริ่มตรงนี้ด้วย F เกี่ยวหน้า ขยายเป็นพัดฐาน2 F เกี่ยวหน้า แล้วตรงนี้เป็นพัดฐาน1ค่ะ ให้สังเกตลายนะคะ ว่าถ้าตรงนี้ขยาย มันจะเป็นคู่กันนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ตอนเริ่ม เนี่ยค่ะ ถ้าอันนี้ขยาย อันนี้จะถูกยุบคู่กันไปตลอดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถักงานถึงแถวที่8นะคะ แถวที่8จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงที่เรารวบจากฐาน3เป็นฐาน2เนี่ยค่ะ หมวกมันจะกางออกเต็มที่นะคะ ถ้าวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของพี่ต้นแบบพี่จะได้7นิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าคุณจะลดเป็นขนาดของเด็กนะคะ เด็กโต นะคะ เด็กโตตรงนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ของพี่พี่ขึ้น10ถ้าเด็กโตนะคะ เป็นประมาณ9นะคะ ถ้าเด็กเล็กก็ประมาณ7ถึง8ลองถักดูนะคะ ใบมันจะเล็กลงตามส่วนของมันนะคะ มันจะหายไปอยู่กีบหนึ่งนะคะ หลังจากแถวที่8นะคะ เราจะถักสลับลายไปเรื่อยๆ ช่วงลายมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ ตอนแถวที่8ตรงนี้เป็นฐาน2พอแถวที่9มันจะเป็นฐาน1พอตรงนี้เป็นฐาน1นี่นะคะ พอตรงนี้เป็นฐาน1นะคะ ยุบตรงนี้จะขยายเป็นฐาน2เห็นไหมคะ มันจะถักเป็นคู่อย่างนี้ไปตลอดนะคะ แล้วพอตรงนี้ถูกรวบเป็นโซ่1อันนี้จะขยายเป็นฐาน2อันนี้เป็นโซ่1นี่นะคะ ขยาย ถ้าตรงนี้เป็นโซ่1แถวนี้จะเป็นฐาน3อีกแถวหนึ่งเป็นโซ่1ตรงนี้จะขยายเป็นฐาน2หลังจากนั้นนะคะ ข้างบน แถวต่อไปนะคะ อันนี้จะถูกยุบ พอด้านนี้ยุบ ด้านนี้จะขยายนะคะ มันจะสลับกันไปสลับกันมาตามที่เราถักมานะคะ ย้อนกลับมาดูตรงแถวด้านล่างได้นะคะ ลายมันจะถักเหมือนกันนะคะ วิธีดูช่วงลายก็ดูเหมือนเดิมแบบนี้1ช่วงลายอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ1ช่วงลาย ตั้งแต่แรกมาเราจะดู1ช่วงลายอย่างนี้มาตลอดนะคะ ถักไปจนได้ความสูงของหมวกตามต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักริมค่ะ หลังจากที่เราถักมาจนได้ความสูงของหมวกตามต้องการแล้วนะคะ ของพี่ถ้าวัดนะคะ ตั้งแต่ตรงจุดเริ่มต้นจนถึงตรงขอบตรงนี้นะคะ ได้8นิ้ว นะคะ ถ้านับจำนวนแถวทั้งหมดได้17แถว ก่อนที่เราจะถักเก็บขอบนะคะ เราจะปรับมุมให้มันเท่ากันก่อน เพราะว่าลายนี้มันจะเป็นปลายมันจะบานออกมาแบบนี้นะคะ วิธีปรับนะคะ เราจะเริ่มด้วยการถักโซ่3แล้วตรงที่เป็น ตรงกลางเนี่ยค่ะ เราจะถัก F 2หลักทั้งหมดเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ถัก F ลงไป2หลัก ตรงที่เป็นเกี่ยวหน้าเราถักเกี่ยวหน้าเหมือนเดิม นี่นะคะ ตรงนี้เราจะถักเป็น2หลักทั้งหมด เกี่ยวหน้าเราถักเกี่ยวหน้าเหมือนเดิม เพื่อปรับให้ขอบหมวกเป็นเส้นตรงนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ลง2หลักค่ะ แถวที่1ของการถักขอบนะคะยังถักด้านนี้อยู่ เดี๋ยวพอเริ่มแถวที่2เราจะพลิกงานถักด้านในนะคะ ตอนนี้เราปรับขอบ ปรับไปแบบนี้นะคะ บนรอบค่ะ แถวที่2ของการถักขอบนะคะ เราจะถักจากข้างในนะคะ โดยการที่ถักพอ1คอวนรอบนะคะ พอเราถักพอ1คอวนรอบเสร็จแล้วเราขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่2แล้วเราถักทีเกี่ยวหน้ากับทีเกี่ยวหลังสลับกันนะคะ เป็นแถวที่3เงื่อนไขนะคะ ก็คือตรงพอ1คอเนี่ยค่ะ หลักมันจะต้องนับแล้วลงด้วยเลขคู่ของพี่ได้60นะคะ ถ้าถักตามพี่มันจะได้60พอดีนะคะ เราก็ถักอันนี้ทีเกี่ยวหน้านะคะ ทีเกี่ยวหลังถักแบบนี้นะคะ ขึ้นมามี3แล้วก็รวบแบบนี้ค่ะ ทีเกี่ยวหน้าค่ะ แทงแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบ ถักสลับกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปิดงานให้ดูค่ะ ทีเกี่ยวหน้ากับทีเกี่ยวหลังถ้าเป็นเลขคู่นะคะ ตอนขึ้นเราขึ้นด้วยโซ่2แล้วเราก็ถักทีเกี่ยวหน้า ตรงนี้มันจะกลายเป็นทีเกี่ยวหลัง เวลาปิดงานแทงแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นทีเกี่ยวหลัง เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็ขึ้นด้วยโซ่2ตรงไหนเป็นทีเกี่ยวหน้า เราก็ถักทีเกี่ยวหน้า ตรงไหนเป็นทีเกี่ยวหลัง เราก็ถักทีเกี่ยวหลัง ความสูงของขอบตามชอบนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปิดงานของแถวขอบนะคะ ตอนนี้เราก็ถักไป หมวกเราจะใส่พับขึ้นนะคะ เราลองพับดูว่าเราชอบกี่แถวนะคะ ตอนถักทีอะค่ะ ดึงขึ้นมานิดนึง นี่นะคะ ดึงขึ้นมานิดนึงค่ะ เรามาดูวิธีปิดงานนะคะ หลังจากที่เราถักลายขอบมาจนที่เราได้ความสูงตามต้องการนะคะ ของพี่นะคะ ถ้านับตรงที่เราถักเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังพี่ถัก3แถว แถวแรกจะเป็นถัก F นะคะ ถัก F เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง แล้วก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง นับแล้วเป็น4แถว ปิดงานนะคะ เราจะเหมือนตอนเราถักค่ะ แทงแบบนี้ แล้วดึงไหมออกมาค่ะ พอเราดึงไหมออกมา เราจะเก็บซ่อนไหม หมวกใบนี้เราจะใส่แบบเบิ้ลขึ้นไปนะคะ พับขึ้น ทีนี้เวลาเราใส่พับขึ้น เราจะต้องซ่อนตรงนี้ให้ลายมันเชื่อมต่อกันก่อน ดูลูกโซ่อันต่อไปนะคะ เราแทงเข้าไปตรงลูกโซ่อันต่อไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงผ่าน ลายมันจะเชื่อมกันแบบนี้ นี่นะคะ เก็บซ่อนข้างในนะคะ หมวกใบนี้เราจะใส่แบบพับขึ้นค่ะ แทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อนนะคะ แล้วก็ไหมมันจะล็อกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมนะคะ ตัดให้ชิดค่ะ เวลาเราใส่เราก็จะพับขอบขึ้นแบบนี้นะคะ หมวกใบนี้จะยืดหยุ่นนะคะ ลายจะยืดหยุ่นได้อีก นะคะ ถ้าเราจะถักเป็นของเด็กนะคะ ก็ต้องลดตั้งแต่หลักตรงที่เราเริ่ม หมวกใบนี้พี่ถักจากไหม2เส้นนะคะ แล้วก็ถักเป็นขนาดของผู้ใหญ่ ถ้าเป็นขนาดของเด็กโต ตรงนี้ก็ประมาณ8นะคะ ถ้าเป็นของเด็กเล็กก็เริ่มตรงนี้ประมาณ6หรือ7แล้วแต่คุณชอบนะคะ แล้วก็ขยายตามสัดส่วนแบบนี้ นะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ